สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปกันนะ แบบ Random นะคะ ในหัวข้อเรื่องวันที่ สิบหก นี้คุณจะมีโชคในเรื่องของการเงินไหมนะคะ มาดูกันนะ วันที่ สิบหก นี้ เราจะมีคนที่เข้ามาดูคลิปรวมทั้งแม่หมอด้วย เราจะมีโชคในเรื่องของการเงินกันไหมนะคะ การทำคลิปแบบนี้จะเป็นการทำแบบ general reading เนอะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะ ใครที่ดูแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มา ดูกันวันที่ สิบหก นี้เราจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหมนะคะ ดวงดีไหม สิบหก นี้ดวงดีไหม เงินเข้าไหมนะคะ ถามกันแบบชัดเจนไปเลยเนอะ ไม่อ้อมค้อม เราไม่อ้อมค้อมนะคะ อยากรู้อะไรเราถามพี่ไพ่เลย อยากรู้ว่า สิบหก นี้จะโชคดี มีดวง มีความโชคดีไหม มีดวงในเรื่องการเงิน มีเงินเข้ากระเป๋าไหมนะ พี่ไพ่ สิบหก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ใบแรก The Star อืม คำอธิษฐาน คำขอพรที่คุณขอเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาล พรนั้นกำลังจะสำเร็จสมหวังนะคะ The Star เขาเป็นลักษณะของความมีชื่อเสียงความโด่งดังความชัดเจนเนอะ ใครที่ ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงานสื่อสังคมออนไลน์ เอ็ม ซี YouTuber เนอะ ทำงานใช้หน้าจอ เขาเรียกว่าอะไร ใช้หน้าตา ใช้เสียงอย่างเงี้ย คุณจะโด่งดัง คุณจะมีชื่อเสียงนะ มีคนรู้จักนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อ การเงินเนาะ มันจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามานะ The Star เนี่ย มันเป็นลักษณะของเงินเข้ามาเพื่อให้เราสามารถปลดหนี้ได้ ทำให้ชีวิตของเรา มีความสุข เขาเรียกว่าอะไร ราบรื่น อยู่ได้ดีอ่ะ เออ ประมาณเนี้ย เพราะ The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่ราบรื่น ทำอะไรก็เหมือนน้ำใสไหลเย็นอ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆใช้ มันจะค่อยๆแบบใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ เราขอ ถามพี่ไพ่นะคะ สิบหก นี้จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินกันไหมคะ คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะ มา อืม ห้าถ้วย ห้าถ้วยเป็นลักษณะของความผิดหวังอ่ะ ผิดหวังไม่สมหวังเนาะ แต่เป็นไพ่ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่อาลัยอาวรณ์ในเรื่องของความรักเนาะ ยึดติดอยู่กับอดีต เรื่องที่มันจบไปแล้วผ่านไปแล้วนะคะ คิดมากอยู่ในช่วงนี้นะ อืม Page of Cup ข่าวดีเรื่องดี โอกาสดีๆ พรที่คุณขอ คุณจะได้ นะคะ จะสำเร็จนะคะ ข่าวดี ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะ เหมือนมีคนกำลังจะมาอยากทำความรู้จัก หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ มีเรื่องราวข่าวดีเข้ามา มีบุตรหลานลูกหลานบริวารจะนำเรื่องดีข่าวดีเข้ามานะคะ หรือโชคลาภช่วงนี้อาจจะมาจากบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะ มา อืม Six of Swords Six of Wands นะคะ เป็นลักษณะของชัยชนะความสำเร็จนะคะ จากการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะไพ่ไม้เนาะเป็นลักษณะของการ ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟัน และตอนนี้คุณเดินทางมาถึงความสำเร็จแล้ว เป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองและชัยชนะนะคะ อืม justice นะคะ justice เป็นลักษณะของความยุติธรรม ความละเอียด ความรอบคอบ ความชัดเจนนะคะ มาดูกันนะ ถ้าลา The Justice นะ The Justice เขาเป็นลักษณะของคนที่มีความละเอียดรอบคอบในการใช้เงินเนาะเงินหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ แล้วคุณก็มีเงินเก็บอยู่พอประมาณเลยนะ The Justice นะคะ มาดูกันต่อนะ สิบหก พฤศจิกายนนี้กำลังจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหมคะพี่ไพ่ช่วยบอกหน่อยคนที่เข้ามาดูคลิป ในวันนี้จะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหมในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ อืม หนึ่งไม้หนึ่งคทานะคะ เป็นลักษณะของโอกาส โอกาสดีๆนะ จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรานะ งานเงินนะคะ โอกาสดีๆให้คุณเขาเรียกว่า ไขว่คว้าเขาเรียกว่าให้คุณรับอ่ะเออรับโอกาสดีๆนี้เอาไว้นะกำลังจะมีคนมาหยิบยื่นงานดีๆให้คุณนะคะ โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินให้กับคุณในช่วงนี้นะอืม King of Cup นะ ชีวิตของคุณก็อยู่ดีมีความสุขนะ จะได้เจอเจอกับคนอบอุ่น คนที่ มีน้ำใจ คนที่ให้การพึ่งพาได้เนาะ King of Cup ก็เป็นลักษณะของความสุข แล้วนี่แบบเป็นลักษณะของราชา ราชาราชาเลยอะความสุขคุณเปี่ยมล้นเนาะ หรือช่วงนี้อาจจะมีคนที่เป็นคนที่อายุมากกว่า อยากมาทำความรู้จัก อยากมาทำความ ชัดเจนในเรื่องของความรักกับคุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะ คนนี้เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ อืม สิบถ้วย สิบถ้วยเนาะ สิบถ้วยเป็นลักษณะของความสุขที่แบบมาจนเปี่ยมล้นอะเนาะไพ่ถ้วยหมายถึงความรักหมายถึงความสุขใช่ไหม แล้วอันนี้มันมาถึงสิบถ้วยอะ คุณบางคนนะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มีครอบครัวนะ เนี่ยกำลังเฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงานนะ บางคนนะ บางคนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำแบบ หรือบางคนเขาเรียกว่า อืม คุณเป็นคนที่ มีครอบครัวใหญ่อะ อยู่กัน อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลาน สัตว์เลี้ยงเงี้ย คุณมีความสุขกับการได้อยู่กับครอบครัวของคุณนะคะ เนาะ ครอบครัวคุณ support หนุนหลังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือในเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ขออีกสองใบดูซิจะมีโชคลาภไหม ไพ่เหรียญใหญ่ๆมีไหมเอ่ย ไพ่ที่แบบ แสดงถึงโชคลาภให้ชัดเจนเลยอ่ะ พี่ไพ่มีไหมจ๊ะ มา อืม สี่ถ้วย สี่ถ้วยเนี่ยเหมือนช่วงนี้คุณนิ่งอ่ะ คุณนิ่ง คุณ ยังหยุด มันเป็นลักษณะของการหยุดนิ่งรอ การมีสมาธิ มีสติ มีสมาธิกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือกำลังจดจ่อให้ความสำคัญกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย โดยที่แบบมีคนมายื่นโอกาสดีๆให้เนี่ย ยื่นความรักให้ แต่คุณยัง ขออยู่เฉยๆก่อนประมาณนี้นะ ขออีกใบหนึ่ง มา อืม Queen of Cup ไพ่ถ้วยคุณเยอะอ่ะ เออ ไพ่ถ้วยคุณเยอะมาก แล้วช่วงนี้คุณกำลังจะมีความรักเหรอ เหมือนคุณ แต่ว่า Queen of Cup เขาเป็นลักษณะคนวิตก คนวิตก คนกังวล คนคิดมาก หรืออาจจะมีเรื่องให้น้อย ให้น้อยใจอยู่ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ อืม แต่ว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นลักษณะของเนี่ย King กับ Queen มาพร้อมกันเนาะ มาพร้อมกับความสุข เนาะ เราว่าชีวิตของคุณน่ะมีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีแล้ว จะมีโอกาสใหม่ๆดีๆในเรื่องของความรักเข้ามาหาคุณนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินน่ะ มันบ่งบอกตั้งแต่ใบแรกแล้วว่ามันกำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งเข้ามา บางคนเขาเรียกว่า เข้ามาเพื่อปลดหนี้อ่ะ เออ หรือแบบสถานะทางการเงินมันจะแบบค่อยๆฟื้นคืนดีขึ้นนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าถ้าช่วงนี้นะโชคลาภจริงๆแล้วมันแบบ อืม เป็นไพ่ถ้วยอีกแล้วอะ ดูสิ เนี่ยคุณกำลังจะมีความรักเข้ามานะ ไหนขออีกสองใบเอาอืม ความรักกับงาน ความรักกำลังจะพุ่งเข้ามาเลย อ่ะ แต่ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เนาะ มีการเดินทางนะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ของคุณนะ คุณเหมือนแบบเป็นคนวู่วามอ่ะ เป็นคนมุทะลุดุดันอ่ะ เออ เออ เขาเรียกว่าอะไร ใช้อารมณ์นำทางเนี่ยกำลังจะมีความรักดีๆ รัก เป็นรัก รักแท้เลยอ่ะ เข้ามาหาคุณ จะพุ่งเข้ามาหาคุณเลยอ่ะ ให้คุณ เขาเรียกว่าอะไร ตั้งรับ ตั้งรับกับสถานการณ์ที่กำลังจะได้รับในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของกัลยาณมิตรก็ได้ เพื่อน เพื่อนที่ดี เพื่อนที่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์ support คุณในทุกๆเรื่องเนาะ ถ้าใครรองานอยู่นะ ใครตกงานอยู่ ใครสมัครงานเอาไว้สื่อทางสื่อสังคมออนไลน์นะ จะมีงานเขาพุ่งเข้ามาให้คุณได้เลือกเลย หรือถ้าคุณทำงานที่เป็นลักษณะของคนที่ เอ่อ เป็นฟรีแลนซ์ เขา เขาเรียกว่าอะไร คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะ งานของคุณน่ะ เขาเรียกว่ากำลังจะเติบโตขยับขยาย ขยับขยายงาน ขยับขยายสาขา เติบโตให้มันแบบมีธุรกิจเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็ได้นะคะ อืม นะ เราถามกันในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินของคุณอ่ะ อืม เขาเรียกว่าอะไรไม่ลำบากนะคะไม่ลำบากเนาะการเงินดีนะถึงว่าช่วงนี้มันจะดู เขาเรียกว่าดูฝืดๆเนาะแต่ว่าอย่างที่เราบอกเนาะมันกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมันหลุดพ้นหลุดพ้นจากความเป็นหนี้แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ให้แบบมีความสุขมีความราบรื่นราบเรียบนะคะเนาะเลิกน้อยเลิกน้อยใจนะเพราะว่าสองใบสุดท้ายของคุณเป็นลักษณะของคนที่น้อยๆน้อยๆคิดมากเหนื่อยๆนิ่งๆประมาณนี้นะคะ โอเคนะ วันที่สิบหกของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอืม ถ้าเห็นในตอนนี้เนาะเราถามวันที่ตัวเลขวันที่สิบหกเนาะก็อาจจะได้มาจากเนี่ยลูกหลานบริวาร เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของความรักอะคุณเนี่ยกำลังจะมีรักเข้ามากำลังจะได้มีโอกาส เฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงานแต่คุณเหมือนคุณคิดมากคุณคิดเยอะคุณบางบางคนอาจจะแบบมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็อยู่ในช่วงของการ คิดเนี่ยการคิดการตริตรองการตัดสินใจเพื่อให้มันแน่ใจเพื่อให้มันชัดเจนนะอืมเนี่ยโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาเนาะหยิบรับโอกาสดีๆนี้เอาไว้นะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนสมหวังสำเร็จทุกประการนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะขอให้มีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตเข้ามาในกระเป๋าเข้ามาในบัญชีง่ายๆสบายๆนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า